จักราชการ์เด้นนะคะไอ้นี่ค่ะ เบอร์โทรขึ้นแล้ว พี่อ้อมมาขายของเลยค่ะ มีอะไรบ้างเอ่ยวันนี้
ค่ะ องคุลิมานค่ะ
โอ้ ต้นใหญ่ฟอร์มสวยนะคะ ราคาเท่าไหร่บ้างคะพี่
สองร้อยบาทค่ะ
สองร้อยบาทนะคะ ต้นละสองร้อยนะคะ อันนี้ค่ะ
อันนั้นเอ่ออะไรนะ
ไก่ทองไหมคะไก่ทองประเสริฐนะคะ
ไก่ทองประเสริฐเจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาทนะคะ ไก่ทองประเสริฐค่ะ
สีกาญจนาค่ะ
ค่ะ
อันนี้ไม้แยกหนอสามร้อยห้าสิบค่ะ
ค่ะ สามร้อยห้าสิบนะคะ มาแยกหน่อเนาะ หลวงลาดค่ะ
โลละหกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ ฟอร์มสวยมากเลยนะคะ
อันนี้นพเก้าค่ะ
ค่ะ อันไหนคะ
นี่ค่ะนพเก้าร้อยห้าสิบ
<laughs> ตาน้อง <laughs> อ่า นี้เท่าไหร่นะคะพี่
ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบนะคะ นี่ค่ะ
ลูกไม้ ลูกไม้ ลูกไม้เอาไว้แถมใจดี
อ่า นี่ลูกไม้เอาไว้แถม ใครเอฟต้นไหนนะคะเดี๋ยวแถมต้นนี้
นะสองต้น สองต้น
แถมต้นนี้นะคะ อันนี้ก็แถมเหรอคะ
เอาไว้แถมค่ะลูกไม้ไว้แถม
เอาไว้แถมนะคะ ทุกคน
บ้านนี้ไม่ขายลูกไม้เอาไว้แถม
อ่า อันนี้ค่ะ
เทวกรรมลังรักค่ะต้นนั้นหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยค่ะ
เทวกรรมเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยบาทนะคะ เทวกรรมมาลังรักนะคะ
อันนี้เศรษฐีสุพรรณ
ค่ะ เท่าไหร่พี่
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทเนาะ
ค่ะ อันนี้ลูกไม้ไม่ขายไม่แถม
ค่ะน่ารักอ่า เอาไว้แถม ซื้อต้นไหนมีชื่อก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวเอาลูกไม้ไปแถมนะคะ
<laughs> ซื้อสองร้อยขึ้นไปเดี๋ยวแม่ค้าแถมให้
ค่ะ อันนี้ราคาพี่อ้อม
อันนี้ดอนเจดีค่ะ
ดอนเจดีเนาะพี่เนาะ เท่าไหร่คะ
ค่ะหนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่เลยค่ะ
ธาตุบางแก้วหน้าเขียว
ค่ะ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่
อันนี้พระโมคคัลลานะหนึ่งร้อย
ค่ะ หนึ่งร้อยเช่นกันนะคะ
อันนี้ไก่ เดี๋ยวนะไก่ชมพูรัต
ไก่ชมพูรัด อ่า
ค่ะ
เท่าไหร่พี่
หนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยนะคะ
ไม้มีหัวค่ะ
นะ ตัวนี้ค่ะ
บางใหญ่ค่ะ
บางใหญ่ค่ะ เท่าไหร่พี่
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทนะคะ ตัวนี้ค่ะ สวยจังเลยฟอร์ม
ลูกไม้ค่ะ
ค่ะ แต่ใบแดงมาก
ลูกลูกไม้อันนี้ขายร้อยหนึ่งแล้วกันค่ะ
นะคะ นี่ หนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็นี้ค่ะ
ค่ะ
ที่พี่อ้อมถือพญามนนะคะ
พญามอน ค่ะร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท โห ต้นใหญ่แล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า ตัวนี้เป็น
มนต์สวรรค์
มนต์สวรรค์นะคะเท่าไหร่คะพี่
ไว้ตั้งแม่ สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบนะคะ ไซส์ใหญ่เลยหนูเดินเตะขอโทษ
ไม่เป็นไร
<laughs> อ่า อันนี้
เทพอักษรา
เทพอักษรานะคะ เท่าไหร่คะ
หกร้อยค่ะ
หกร้อยบาทค่ะ อันนี้ค่ะ
พญานาคราชค่ะ
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบ
เท่าไหร่คะ สองร้อยห้าสิบนะคะ
ก็มา
นาง นางรักสด
นางรากสด
สวยจังเลย
เจ็ดร้อยห้าสิบค่ะ
เจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ
ลายอย่างสวย
สวยมาก นี่นะคะ
อันนั้นเป็นลูกไม้ค่ะ
ค่ะลูกไม้
ผ่านเลยก็ได้ค่ะ
ค่ะ ผ่านเลยก็ได้ <laughs> โอเค อันนี้บอกน้องได้ น้องจะได้แบบวนให้ได้ถูกต้องนะคะ อันนี้ค่ะ
อันนี้พันดาว
เท่าไหร่คะพี่
พันดาวต้นนี้หกร้อยค่ะ
หกร้อยนะคะ
ตั้งแม่ได้เลยผ่าหัวได้เลย
ตั้งแม่ได้เลยเนาะ เป็นแบบไซส์ตั้งแม่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็นางฟ้า
นางฟ้านางฟ้าพรหมพิมานห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทต้นใหญ่มาก
ค่ะ
พี่เอาจริง
จริงๆ
ห้าสิบบาทต้น
ถ้า ถ้าไม่เกรงใจนี่จะแถมแล้วนะเนี่ย
ต้นใหญ่มาก
ขอเรียกราคาไว้ก่อนห้าสิบบาท
ทุกคนนะคะเร็ว
เทพคีรี
เร็วเร็วเลยเร็วเร็วเลยอันนี้ล่ะ
เทพคีรี
เทพคีรีเท่าไหร่พี่
ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทนะคะอุ้ยแต่นี้ลายดีมากอ่ะ
ใช่ค่ะ
ชายชนน่ะ
ชายชนอันนี้หนึ่งร้อยกระปุกกระปิก
เท่าไหร่อ่ะ อุ้ยจริงเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ
ร้อยเดียวเหรอ
หนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยทุกคนค่ะใครยังไม่มี
ค่ะ มหาเศรษฐีนะคะ ด่างๆ
ค่ะเท่าไหร่คะร้อยห้าสิบใช่ไหมอุ้ยชายชนร้อยเดียวเหรอ
ร้อยห้าสิบค่ะ มหาเศรษฐีนะคะ ใช่ค่ะ
อุ้ยลูกค้าไปไหนเนี่ยมาไวๆ อยู่ตั้งห้าสิบคน
หนึ่งร้อย
เนี่ยป้อมเชียร์ใครจะเอาอันนี้ใครจะเอาเนี่ยชายชนน่ะชายชนพี่อ้อมให้ร้อยเดียวเองอ่ะเร็วๆ
ลายอย่างสวย <laughs>
พี่รานีเอาไหมพี่รานีอยู่ไหมเนี่ยพี่รานีมันร้อยเดียวดูดิลายโอ้โหจะบอกเลยว่าด่างเทพแน่นอน
เทพมาก
ป้ายเทพแน่นอนนี่นะคะโทรหาพี่อ้อมเลยนะคะเบอร์โทรเลยบนหน้าจอนะคะให้ไวเลยป้อมว่าไปแน่นอนวันนี้
<laughs> แล้วก็มานี
อันนี้ค่ะ
่ สามร้อยห้าสิบค่ะ
โอ้โห
จันนาค
ฟอร์มใหญ่ๆไปเลยนะจ๊ะใหญ่ๆไปเลยนะจ๊ะจันนาคเนาะ
มีมีมีค่าส่งนะคะลูกค้า
ค่ะค่ะค่ะ ลูกค้าเข้าใจค่ะมีค่าส่งนะคะ
<laughs>
อ่าฝั่งนี้นะคะจันนาคเนาะพี่อ้อมเนาะแล้วก็ตัวนี้ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้เป็นใบโพด่างเขียวนะคะ
นี่นะคะด่างแบบนี้นะคะนี่นะคะ
สี่ร้อยพอ
สี่ร้อยพอไม่ต้องเยอะเอามาสี่ร้อยพอ
<laughs> ไม่ต้องเยอะ <laughs> อันนี้พุทธซ้อนด่างค่ะ
นะจ๊ะอ่ะ พุทซ้อนด่างสวยจังเลยปะทะกระแสงสวยจังเลยต้นเท่าไหร่คะพี่
สามต้นร้อยไหมคุณ
สามสิบห้าบาทสามต้นร้อยครับ
โอ้โหราคา
สามต้นร้อยค่ะ
สามสิบห้าบาทสามต้นร้อยมันสวยมาก
สวยมากดอกก็หอม
เราอยากจะบอกว่าตอนนี้นะคะคนคนอยู่หน้าร้านก็เต็มนะแต่เราบอกให้ เอฟ ซี เราดูก่อนอ่ะอีพีค่ะ
อีพีด่างเหลืองห้าสิบบาทค่ะ
โอ้โหห้าสิบบาทนี่นะคะห้าสิบบาทนะคะ อี พี ด่างเหลืองค่ะอ่าอันนี้
เอ่อเงินไหลมาห้าสิบเหมือนกันครับ
ห้าสิบบาทนะคะด้าน
มิ้วก็ห้าสิบครับ
อ่านี่มิ้วก็ห้าสิบนะคะกวักดำ
ร้อยหนึ่งค่ะ
ร้อยหนึ่งนะจ๊ะนี่
ไฮสไลด์ร้อยหนึ่งครับ
ไทยสไลด์ก็ร้อยหนึ่งนะคะ
อ่ะคุณรับบทต่อไป เอาลูกค้าก่อน
อ่า ไม่ละแม่
เอาเหรอคะ <laughs> อ่ะ
ไม่ละแม่ ดูสิบอกว่าให้เปลี่ยนผ่านให้เปลี่ยนผ่านมาไม้มงคลแล้วไม่ยื่นไม้ต่อให้ช่างเทพอ่ามาค่ะช่างเทพอ่า
ครับผมแล้วก็จะเป็น
present หน่อยเลย
แล้วก็จะมีเป็นน้อง
ทีละตัวเลยค่ะเดี๋ยวป้อมจ่อกล้องให้
น้องโชคนะครับ
อ่าน้องโชคค่ะ
น้องโชคต้นนี้เปิดอยู่หกร้อยห้าสิบบาทครับ
โอเคค่ะ
ด่างจัดจัดทะลุหลังใบครับ
ค่ะนี่ค่ะทะลุหลังใบนะคะ
กิแก๊สร้อยหนึ่งครับ
อีแก๊สร้อยหนึ่งนะคะ
เอ่ออามีเดียมครับร้อยหนึ่งดูเสน่ห์ใบเขานะครับกับความด่าง
ค่ะ หนึ่งร้อยบาท ค่ะสวยนะคะ
ส่วนพวกนี้
อ่า
ห้าสิบบาท
อ่ะโอเคออดิบเนาะห้าสิบบาทนะคะตัวนี้ค่ะ
ครับผม แล้วก็อันนี้เอ่อใบเลื่อยด่างนะครับ
ค่ะ
<coughs> สามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบนะคะ
ด่างฮาร์ปด่างเทพ
ด่างสวยด่างดีอ่า
แล้วก็อีพี
ใบพาย
ใบพายสองร้อยบาทครับ
สองร้อยบาทนะคะโอเคค่ะ
แล้วก็จะมีกุ้งเนี้ยครับกุ้ง
ค่ะพี่
เป็นมิ้น
อ่านี่ ค่ะ
เป็นอันเนี้ยเอา หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทนะคะ
ส่วนตัวนี้ด่างเทพเทพ
ค่ะ
แตกแตกยอดแล้วนะครับ
แตกยอดแล้วนะคะ ทุกท่านอันนี้
เจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อยนะคะ ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้เป็น ไทคอนครับ
ไทคอนนะคะ
เอ่อพันสี่ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ ไทคอนค่ะ เสน่ห์จันทร์
จันตัวนี้สี่ร้อยครับ
สี่ร้อยค่ะ
แล้วก็มีฟิโลหูช้าง
ค่ะ ฟิโลหูช้างค่ะ
ไม้ต่อตัวนี้
ค่ะ
อยู่ที่สามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยห้าสิบนะคะ มีกวักข้างหน้าด้วยพี่ กวักอะไรพี่อะ
นะครับ
ข้างหน้าเนี่ยค่ะ ตรงพีแคสเนี่ย
อ๋อกวักทองครับกวักทอง
<laughs> พี่เทพกวักทอง
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบมันสวย ป้อมเนี่ยสวยทะลุตาป้อมเลยนี่เห็นไหม เออ อะไรอีกคะ
แล้วก็ตัวนี้ครับ
ค่ะตัวนี้ค่ะ สวยๆเลยนะคะ
สี่ร้อยครับโชคเก้าชั้นด่าง
สี่ร้อย โชว์เก้าชั้นด่างค่ะ
เทพแน่นอนครับ
นี่นะคะ อ่า
ตัวนี้จันเงินครับ
นี่จันเงินเท่าไหร่พี่
สี่ร้อยครับ
โอ้โห สี่ร้อยเงาวับกันไปเลยนะคะ มันใบมันจะเป็น glitter เงินเงินนะคะ ทุกท่าน
แล้วก็สเปนดิตครับร้อยเก้าสิบบาท
เป็นดิกหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะมีกล้วยด่างด้วย
ครับแล้วก็จะมีตัวนี้ครับอยากนำเสนอมากเลยโคราชไม่มี
อ่ามา อ่า อะไรเอ่ย
พุทธรักษาลายฟลอริดาครับ
อ่า ตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะลูกพี่
ตัวนี้ผมเปิดอยู่สามร้อย
ครับ
มีมีหน่อแล้วนะครับ
นี่มีหน่อเราด้วยนะคะ
ดูลายครับ
นี่นะคะ
ความสวยไม่เป็นรองกล้วยฟลอริดาแน่นอนตัวนี้
นะคะ นี่นะคะ
ในโคราชไม่มีใครมีแน่นอนครับ
ราคาแรงอยู่เด้อแต่ก่อนน่ะ ตอนที่เขาฮิตๆกัน
ตัวนี้กล้วยแดงครับ
ค่ะ
เป็นเป็นเพน
ค่ะ ลายนะคะนี่
ไม้หน่อสามร้อยห้าสิบครับ
อ่าสามร้อยห้าสิบนะคะ โทรหาพี่อ้อมโทรหาพี่เทพได้เลยนะคะ
ครับ
ร้านจักรลาดการ์เด้นนะคะ นี่ค่อยๆดูนะคะ ค่อยๆดูแล้วก็เอ่อ แคปภาพเนาะพี่เทพเนาะแล้วเดี๋ยวโทรหาพี่เทพนะ
ครับเบอร์เบอร์เบอร์โทรพี่เบอร์โทรพี่อ้อมจะเป็นเบอร์ไลน์ของของพี่อ้อมด้วย
ค่ะ อ่า
ยังมีอยู่ที่บ้านอีกเยอะครับ
ค่ะ นี่นะคะที่สวนมีอีกเยอะค่ะ
มีอีกเยอะ มีให้เลือก
ที่สวนมีอีกเยอะ
เยอะครับ
ค่ะ โทรหาแล้วก็ add ไลน์แล้วก็ขอดูภาพดูวิดีโอเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับผม
โอเค ขอบพระคุณพี่เทพค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ